เดี๋ยวจะพาเบื้องขางนี่ F1 หมายเลข 489 ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
39,000ค่ะ
ตัวนี้ 39,000นะครับเด้อยังย่นเลยครับผม ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาอีกแล้วเด้อครับใครอยากจะได้งัวงามๆสวยๆจากหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นกะมีมาให้พี่ให้น้องนี่ได้เยี่ยมได้ชมไม้นี่หลายโตอยู่เด้อครับเด้อ นี่แหละงัวสาวน้อยราคาหนาฟังหนาต่อรองนะครับ พิกัดของหรรษาฟาร์มเด้อครับพี่น้องอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ เส้นทางนะครับกับถนนเส้นบรบือที่ออกไปสารคามนี่แหละครับพี่น้องเอาอยากจะได้งัวสวยๆงามๆนะครับ มาเลือกมาชมเอาอยู่นี่ได้หรรษาฟาร์มครับ มื้อนี้มีหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องครับก็สิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มก่อนนะครับสวัสดีครับลุงแตงครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีมาให้พี่น้องกะจักโตครับตัวนี้
ประมาณ5-6 โตค่ะ เพราะว่าว่างหันเพิ่นก็มาซื้อไป2 โต
เมื่อกี้ก้อนท้ายคลิปด้วยครับเอาออกมาแล้วล่ะพี่น้องครับเพิ่นมาเอาไป2ตัวก็เลยจูงเขาไปไว้ก่อนนะครับเนาะอันนี้หมูนี่กับท่านได้มีเจ้าของนะครับด้วยพี่น้อง เอาเริ่มจากตัวแรกเลยครับพี่น้องครับหมายเลข488ลูกของพอได้ครับตัวนี้
SK520 ค่ะ
SK520 นะครับ จักเดือนละครับแตงตัวนี้
ตอนนี้ได้10 เดือนค่ะ
10 เดือนนะครับ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับผม
130ค่ะ
130นะครับพี่น้อง สำหรับงัวอยู่นี่นะครับพี่น้องครับพวกวัคซีนการดูแลวัคซีน lumpy วัคซีนปากเท้าเปื่อยทุกอย่างในเพิ่นให้ครบเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูง130นะครับเนาะ ตัวนี้แตงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
49,000ค่ะ
49,000พี่น้องครับตัวหนาๆเลย นี่แหละ เอาเบื้องรูปร่างหน้าตาครับผม หูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว ดูใกล้ๆ ตัวนี้ขาถึกๆเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักหัวงุนหอยงัวหุ่นลึกๆนะครับพี่น้องครับถึกๆใหญ่ๆตัวนี้เลยนะครับ49,000นี่แหละครับผม เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ครับน้องแตงครับ
063-731-4035 เฟซบุ๊กหรรษาฟาร์มค่ะ
นี่นะครับตำหนิบ่มีนะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
บ่มีค่ะ รับประกันให้ทุกโต
รับประกันตำหนิทุกตัวนะครับซึ่งราคาอยู่นี่เพิ่นรวมส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ แผ่นหลังตัวนี้เต็มดีๆครับ นี่ ด้านข้างทางนี่ก็บ่มีแป้วบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับแดงดีเลยนะครับเนาะเห็นชัดว่าพี่น้องครับ ฝนกะทำท่าจะตกอีกแล้วเนาะ นี่นะครับเด้อ นมกับบ่มีติ่งหรอกนะน้องแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
นี่จิ้มดำสนิทเลยนะครับพี่น้องครับตัวสวยๆงามๆเลย นี่แค่ตัวแรกเด้อครับพี่น้องครับงัวมีมาใหม่ตลอดเด้อครับพี่น้องเด้อก็ทักสอบถามมาได้ตลอดแล้วครับผม ผมจะให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ นี่ตัวนี้แข้งขาใหญ่ๆเลยนะครับกีบเล็บกับบ่มีปัญหาแล้วครับผม นี่ ตัวแรก ตัวใหญ่ๆพุ่มๆตัวต่อไปครับผม ตัวนี้สูงใหญ่บักคักเลยพี่น้องครับ นี่สำหรับงัวอายุบ่น่าจะถึงปีเนาะตัวนี้เนาะ
ได้11 เดือนค่ะ
11 เดือนนะครับพี่น้องถือว่าสูงใหญ่เลยแหละครับ11 เดือนตัวนี้ลูกพอได้ครับน้องแตงครับ
KF31 ค่ะ
KF31 นะครับพี่น้องครับ11 เดือนสูงเท่าไหร่ครับน้องแตงตัวนี้
สูง135ค่ะ
135ได้เด้อครับพี่น้องครับเอาขอบหูดำดีบักคักเลย นี่นะครับพี่น้องนี่เขาก็เฮ็ดจนไอ้แผลสิหายหมดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
เศร้าแล้ว
นี่เด้อรูปร่างหน้าตาเบิ้ง นี่ เนื้อหนังนะครับพี่น้องครับหนังหนาๆเลยตัวนี้ โครงสร้างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ ตัวนี้แตงเปิดไปเท่าไหร่ครับ
59,000ค่ะ
ตัวนี้59,000เด้อครับพี่น้องนี่เป็นงัวตัวใหญ่เด้อครับเด้อเอาหันหน้าให้ลูก
ตัวนี้รถตีเบอร์
อันนี้รอตีเบอร์เด้อครับพี่น้องครับ ที่ผ้าเบื้องข้าง ทางนี้นะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ สำหรับ59,000นี่เบื้องแผ่นหลังครับผม เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไว้ทางนี้ให้เบื้อง อึ๊บ59,000เด้อครับเด้อนี่ ถือว่าสวยได้ล่ะครับ นมบ่มีติ่งนะครับกีบเล็บนี่ขอขาแข้งขาดำดีเลยบ่มีปัญหาครับผม หางกะดำปืดเลยนี่แหละถ่ายจิ้มดำๆนี่แหละครับ ถ่ายบึกๆนะครับเนาะเบื้องข้างทางนี้ครับพี่น้องไป นี่59,000น่าสนบ่ครับพี่น้องเอาผู้ใดโทรไว้ใดก่อนนะครับเด้อ นี่เนาะ ตัวที่3ครับผม
ตัวนี้ค่ะ
ตัวต่อไปหมายเลข476นะครับเด้อเอายางลูกยาง476นี่ลูกพ่อได้ครับแต่งตัวนี้
ลูกKF68ค่ะ
ลูก KF68 นะครับตัวนี้จักเดือนละครับ
ได้7 เดือนค่ะ
อายุ7 เดือนนะครับพี่น้องครับอายุ7 เดือน476นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางไทยนะครับเนาะนี่ ไทยจิ๋มนะครับพี่น้องครับ จิ๋มดำๆดีเลยนะครับเนาะ
เอาเสียกของ
นี่นะครับเด้อ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงประมาณ123ค่ะ123 124
ประมาณ 123นะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ไทยบึกอยู่นะครับเด้อสำหรับงัวน้อยครับพี่น้อง จิ้มดำๆสนิทดีเลยนี่เอาหางค้นหางนะครับเนาะ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
45,000ค่ะ
45,000นะครับเด้อใส่นี่ครับพี่น้องครับ45,000ขอบหูนี่ดำดีครับโคตรพี่น้อง นี่ รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเบื้องมุมเต็มๆตัวนี้กับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
45,000นะครับตีเป็น F1 ให้แล้วส่วน F1 ผู้ใดซื้อว่าจากคลิปก่อนๆไปก็ ทยอยส่งมาเดี๋ยวทางหรรษาฟาร์มเพิ่นจะแจ้งนะครับพี่น้องครับได้ ทุกตัวนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละ 45,000ครับผมนี่รูปร่างหน้าตาผู้ใดมักทรงนี่นะครับเนาะ หลังแตกดีอยู่ด้วยครับตัวน้อยๆก็ได้
ตาหักเนี่ยค่ะ
นี่ น่ารักเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับอายุนี่ก็สิใหญ่ไปได้หลายเด้อครับเด้อ นี่ เดี๋ยวผมหามุมถ่ายกันพี่น้องครับฝน มันที่ตกมันก็จะเป็นมืดๆจักหน่อย เบิ่งเหลี่ยมตัวเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ ขีดเรียบเห็นชัดวะ นี่ ทรงนี่ยืนมางามได้ป่ะนี่ เห็นชัดแล้วที่เดี๋ยวพาไปเบื้องตัวต่อไปครับน้องแตงครับ ตัวต่อไปนะครับเนาะ ตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
หนังอยู่ๆเลยพี่น้องครับตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับนี่
อันดามันค่ะตัวนี้
ลูกของอันดามันนะครับพี่น้องครับบดจัดเลยตัวนี้ จักเดือนครับ
ได้7 เดือนกว่าค่ะ
อันดามันตัวนี้อายุประมาณ7 เดือนกว่านะครับเห็ดเขาให้
สูง125บวก
สูง125บวกนะครับเนาะตัวนี้เป็นงัวที่ เนื้อหนังหนาอยู่ๆย่นๆนะครับเนาะนี่เบิ้งเอาเบิ้งไกลๆเลยพี่น้องครับ จิ้มดำแล้วก็พ่วงหางดำปืนนะครับเด้อข้อขานี่ ดำซีขาเลยนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งไปเด้อผมก็จะถ่ายให้พี่น้องได้เห็น ทุกๆจุดแล้วครับผมนี่ รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ เห็นหรอเราผมจะไปเบิ้งแผ่นหลังนะครับ ดูท่าเดิน นี่แหละตอนนี้บ่มีแล้วครับผม นี่หน้าตรงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งขางนี่ F1 หมายเลข489ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
39,000ค่ะ
ตัวนี้ 39,000นะครับเด้อยังย่นเลยครับผม 39,000นะครับเนาะราคานี่ยังต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีให้คือเก่าครับพี่น้อง สวยๆเลยนะครับ นี่จิ้มนี่ดำปึ๊ดนะครับเนาะ
โคนหางใหญ่
ค้นหางบอกใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเราสิยางเบิ้งหางให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ นี่ เบิ้งเหลี่ยมตัวนี้ครับพี่น้อง ผมทุกสียางเบิ้งไอ้ทางหางให้นะครับเนาะ นี่แหละบันไทยครับผมนี่ ค้นหางใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ นี่เด้อจิ้มดำสนิทดีเลยนะครับเนาะ หรืออยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ นี่สวยๆเบิ้งทรงนี่ทายยืนนี่นะครับ น่าจะเห็นชัดไปแล้วครับพี่น้องตัวนี้ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ค่ะ
ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวแดงเข้มแดงใหม่เลยเด้อครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้แดงดีครับผมตัวนี้ลูกพ่อได้ครับน้องแตง
SK581 ค่ะ
ลูกพริกแดงเด้อครับพี่น้อง จักเดือนละครับ
ได้7 เดือนกว่าค่ะ
อายุ7 เดือนกว่าส้นสูงตัวนี้อายุเท่าไหร่เนาะครับ
ประมาณ125ค่ะตัวนี้
ประมาณ125ได้เด้อครับพี่น้องครับลูกพริกแดงเนาะนี่รูปร่างหน้าตาพี่น้องครับเบิ้งเอาพิจารณาใกล้ๆนี่แหละครับผมขอบหูดำบ่ดำพี่น้องเห็นชัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเฮ็ดเขาให้แล้วคือกัน แข้งขาคอขาดำนะครับ เบิ้งแผ่นหลังครับผม ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
45,000ค่ะ
ตัวนี้ 45,000เด้อพี่น้องเด้อ 45,000ครับผม เอาบนทุสิยางเบิ้งถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ 45,000นะครับเด้อนี่แหละถ่ายจิ๋มโคนหางนะครับเบิ้ง ทางแผ่นหลังนะครับเบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่นะครับเด้อด้านข้างท่านนี่ พี่น้องเห็นปะ เดินทางคุณลูก เดินเดินเดิน 45,000ท่านนั่งกับบ่มีแป้วบ่มีดังนะครับพี่น้องครับเห็นชัดบ่เดี๋ยวผมจะยางอวยให้เบิ้ง มันยังมีอีกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีอีก อยากให้เบิ้งข้างนั้นซื่อๆพี่น้อง นี่นะครับเด้อข้างนี้ก็บ่มีแป้วบ่มีด่างครับหมายเลข480นะครับเนาะ นี่ สำหรับ 45,000ครับพี่น้องครับเบิ้งใกล้ๆไปนี่ ต่อไปนะครับพี่น้องครับก็สิมีอยู่ฟังพูดอีกเนาะแตงเนาะ
แม่นค่ะมีอยู่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวทับไปเบิ่งกันเลย เอานี่แหละพี่น้องก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่เด้อครับพี่น้องครับทางนี้ก็เป็นงัวแดงดีคือกันครับตัวนี้ลูกพ่อได้อายุจักเดือนละครับ
ตัวนี้เบอร์466หรือเปล่า466ลูกช็อกโกแลตค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับ466ลูกช็อกโกแลต จักเดือนละครับ
ได้10 เดือน11 เดือนค่ะ
10 ถึง 11 เดือนนะครับพี่น้องครับส้นสูง130กว่าเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ ขอบหูดำดีเลยลูกของ
ประมาณ 135ได้อยู่ค่ะ
ประมาณ135ตัวเป็นงัวที่โค้งสร้างใหญ่นะครับเนาะ นี่แหละพวงหางดำดีนี่แหละครับผม ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
นี่เบิ่งใกล้ๆเด้อครับเด้อนี่รูปร่างหน้าตาเอาชัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับเห็นชัดบ่นี่ นี่เบิ่งเหนียงคอ
เอาขึ้นหนิ่ง
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนิ่งๆดีเลย นะครับพี่น้องครับน้องแตงตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
49,000ค่ะ
โอ้ 49,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าได้ว่าตัวใหญ่นะครับพี่น้องเขาต่อเอาอีกเด้อครับพี่น้องเด้อ มักแบบไหนมักทรงไหนมักรูปพอไหน เขานี่ครับพี่น้องครับเฮ็ดให้แล้วนะครับเนาะ เบิ่งการยาง466นะครับเนาะเดี๋ยวผมให้เบิ่ง การยางการก้าวขาซื่อๆแล้วครับไป ดูไป นี่ตอนนี้บ่มีเลยครับพี่น้องครับ เดินเดิน จิ๋มดำเครื่องดำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวทุสิเอาเบิ่งทางถ่ายนะครับเนาะ นี่แหละสีดำๆเลยนะครับเนาะ หากได้มาเลือกมาชมเอานะพี่น้อง นี่เด้อ เอามื้อนี้ของไอ้แตงก็มีมาให้แค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะ
มีมาให้ประมาณนี้เด้อครับเด้อใครอยากจะได้ตัวไหนก็มาเลือกมาชมเอาอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อวัวมีมาใหม่ทุกวันนะครับ เบื้องขานี่อีกทีหนึงนะครับ เห็นชัดไป นี่แหละครับผม 49,000สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมแล้วก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับน้องแตงครับ
สวัสดีค่ะ